รายการ Sci เข้าหู โดยนิตยสารสารวิทย์ สวทช ย่อยโลกข้อมูลข่าวสารวิทยาศาสตร์เพื่อคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับเข้าสู่ Podcast รายการ Science เข้าหูนะครับ โดยนิตยสารสาระวิทย์ สวทช ครั้งนี้เป็น อี พี ที่ สิบสาม แล้วนะครับ ตอนชื่อ Magik Growth นวัตกรรมถุงห่อผลไม้ โดยผมทัดพงศ์ตุลยานนท์เป็นผู้ดำเนินรายการครับ ในวันนี้เราจะมาชวนคุยกันในเรื่องที่นักวิจัย เอ็ม เทค สวทช เนี่ยได้เข้ามาช่วยแก้ปัญหาเรื่องโรคศัตรูพืช และแมลงกัดแทะที่ทำลายผลทุเรียน ซึ่งเป็นพืชส่งออกอันดับสองของไทยด้วยนะครับ โดยนวัตกรรมนี้คือนวัตกรรมถุงห่อผลไม้ Non-Woven Magik Growth นะครับ ซึ่งเป็นผลงานนวัตกรรมที่ส่งเสริม ให้การเกษตรไทยเนี่ยเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืนตามหลัก บี ซี จี Economy Model นิตยสารสาระวิทย์โดย สวทช นะครับ จึงได้ชวน ดอกเตอร์ณัฐภพ สุวรรณเมฆ หรือ ดอกเตอร์โป้ง นักวิจัยทีมวิจัยสิ่งทอ กลุ่มวิจัยเทคโนโลยีโพลิเมอร์ชั้นสูง ศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ หรือ เอ็ม เทค สวทช มาพูดคุยเพื่อบอกเล่าถึงเบื้องหลังนะครับของการพัฒนานวัตกรรมถุงห่อผลไม้ที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้เกษตรกรไทยในวันนี้ครับ สวัสดีครับ ดอกเตอร์โป้ง
สวัสดีครับ ครับ
ขอบคุณ ดอกเตอร์โป้งมากเลยครับ ที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับรายการ Sci เข้าหูนะครับ
ยินดีครับ <chuckles>
อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราเริ่มคำถามกันเลยดีกว่านะครับ
ครับ
อยากให้ดอกเตอร์โป้งเล่าให้ฟังนิดนึงว่า ดอกเตอร์โป้งเนี่ยเรียนจบปริญญาเอกทางด้านไหนมาครับ และมีความเชี่ยวชาญในเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
อ๋อ ผมจบปริญญาเอกทางด้านวัสดุศาสตร์นะครับ คือทำทางด้านโพลิเมอร์ แล้วก็ทางด้านสิ่งทอ จะศึกษาในเรื่องของการนำสารต่างๆเข้าไปในเส้นใยเพื่อปรับปรุงคุณภาพของผ้าหรือของวัสดุอะครับ เพื่อให้มีความทนทาน หรือว่ากันเชื้อราต้านแบคทีเรียกัน ยู วี กันความร้อนประเภทนั้นนะครับ ที่เรียนมาครับ
อืม แล้วก็เลยได้นำมา เอ่อ พัฒนาต่อในเมืองไทย ใช้กับพืชในเมืองไทยได้
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคครับ
ใช้กับพืชในเมืองไทยได้ครับ
ครับผม แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย ดอกเตอร์โป้งทำงานวิจัยเรื่องอะไรมาบ้างครับ
เอ่อ เท่าที่ผ่านมาเนี่ย เราเน้น เน้นหนักไปทางด้าน สาม ด้านนะครับ ทางด้านแรกก็คือเป็นพวก เอ่อ Household ก็คือใช้ในที่อยู่อาศัยหรือตึก ก็จะเป็นพวกฉนวนกันความร้อนที่เราพัฒนามา อันที่สองจะเป็นในเรื่องของการแพทย์ ซึ่งเราทำในเรื่องของพวก เอ่อ แผ่นกรองต่างๆ กรองโปรตีน กรองพวกหน้ากาก วัสดุที่มาประกอบเป็นหน้ากาก หน้ากากที่ใช้กันนะฮะ
อืม
เราตอนนี้ก็แจกจ่ายไป เราร่วมกับทาง เอ เมด สวทช ครับ ทำหน้ากากแจกจ่ายให้เกษตร ให้ประชาชนใช้อยู่ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องทำคือจะเป็นเรื่องของด้านเกษตร ทางด้านเกษตรเนี่ยเราเริ่มทำมาตั้งประมาณสัก หกเจ็ด ปีที่แล้วครับ ทำในเรื่องของเป็นถุงปลูกก่อน ถุงปลูกพืชโดยใช้วัสดุ
อืม
วัสดุคล้าย Magik Growth เนี่ยครับ แต่เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่ง อือฮึ ทำวัสดุที่เป็นถุงปลูกที่อากาศน้ำสามารถผ่านเข้าออกได้
อื
อ่าฮะ
ม
คือเราจะ ถ้าในเรื่องของการปลูกต้นไม้ เราจะดูแลรากพืชเป็นพิเศษ ระบบพวก เอ่อ ไรโซเฟียที่รากพืชเป็นพิเศษ เราเลยจะต้องการอากาศเข้าไปในถุงปลูกให้ได้มากที่สุด เรา แต่ว่าก็ต้องมีความทนทานพอสมควรนะครับ แล้วก็เราตอนนั้นเราได้คัดเลือกช่วงแสงที่ไป
อืม
เอ่อ กระตุ้นการสร้างสารบางอย่างที่รากพืชทำให้ เอ่อ พืชเนี่ย อย่างเช่นถ้าเป็นมะเขือเทศเนี่ยครับ ผลผลิตเขาจะเยอะขึ้นเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดใช้ถุงปลูก
อืม
ตัว ตัว ตัวนี้ที่เราทำขึ้นมานะครับ
อืม
แล้วเราก็ต่อพัฒนาจากถุงปลูกทำมาเป็นผ้าคลุมแปลง ถ้าผ้าคลุมแปลงเนี่ยเราจะใช้หลักการคือการ เอ่อ reflect ของแสง เพื่อให้เป็น เอ่อ supplement light ทำให้การสังเคราะห์แสงมากขึ้นนะครับ สังเคราะห์แสงใต้ใบพืช เราจะเน้นกับพวกผักที่มีต้นเตี้ยนิดนึง
อืม
ผักสลัด
อืม
หรือว่าพวกสตรอเบอรี่จะเห็นผลชัดเจนมาก แต่ถ้าในกรณีของแตงกวาก็เห็นผลครับ เพราะว่าแตงกวาบางชนิดปลูกหน้าร้อนที่เมืองไทยไม่ค่อยออกผล ทางบริษัทเขาก็เอาไปทดลองแล้วก็เออ หน้าร้อนก็สามารถปลูกแตงกวาชนิดนี้ขายได้ นั่นก็เป็นผ้าคลุมแปลง
อื
ต่อมา
ม
จากถุงปลูกจากผ้าคลุมแปลง แล้วก็มาพัฒนาเป็นถุงห่อผลไม้ เพื่อลดการใช้สารเคมี เราเริ่มจากการทดลองในเรื่องของมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองก่อน เป็นอันดับแรกเพื่อ เอ่อ ป้องกันพวก เอ่อ แมลงวันทอง อือฮึ แล้วก็ในเรื่องของถุงห่อผลไม้เนี่ย เราพบว่าการให้แสงสีผ่านเข้าตัวที่ผิวผลไม้ครับ มันจะไปกระตุ้นการสร้างสารสำคัญในผลไม้
อ
อย่างเช่นถ้าในมะม่วงเนี่ย
ื ม
เราจะพบว่าวิตามินซีจะเพิ่มขึ้นสูง ในมะม่วงหน้าดอกไม้นะครับ ประมาณ เอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ฮะ วิตามินซีที่เพิ่มขึ้น แต่ถ้าใน แต่สำหรับมะม่วงเนาะ ผู้บริโภคอย่างเราทานไปเราก็จะไม่ค่อยแคร์เรื่องวิตามินซีมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะว่าเออผิวสวยหวานก็โอเคละสำหรับมะม่วง
อืม
เราก็ทำในเรื่องของ เอ่อ ฝรั่ง ทำในเรื่องของทุเรียน
อื
ที่เรากลับทำในเรื่องของทุเรียน
ม
เพราะว่าเราเห็นว่าทุเรียนเนี่ยมันมีศักยภาพค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการใช้สารเคมี ค่อนข้าง เยอะ คือตัวเองชอบทานทุเรียนโดยส่วนตัวด้วย
อืม
<chuckles> ทานแล้วรู้สึกว่าบางทีมันมีอาการร้อน
อืม
ๆ มั่ง เรอ ๆ มั่งอะครับ ใช่ไหมครับ เวลาทานทุเรียนนะครับ เราก็เลยมาพัฒนาจุดนี้ เริ่มพัฒนาทุเรียนครับ ถุงห่อทุเรียน
อืม ครับ จริง ๆ ผมชอบทุเรียนเหมือนกันนะ แต่ไม่เคยคิดเลยว่า
<chuckles> อ๋อ <unintelligible>
ถุงห่อทุเรียนเนี่ยจะมีผลถึง ถึงภายในได้ขนาดนี้ ครับ <clears throat>
อืม เพราะว่าถุงห่อทุเรียนเนี่ย ถ้าเกิดเราไปห่อมัน เราก็เหมือนกับเราป้องกันมันไม่ให้โดนสารเคมีอะครับ
อืม ครับผม
คือนอกจากป้องกันแมลงแล้ว เรายังป้องกันสารเคมีด้วย
อืม อ
คือืโอกาสที่สารเคมีจะเข้าไปถึงลูกอะไม่มีแล้ว
ม
ทีเนี้ย
อืม
สารส่วนใหญ่ก็จะมาจากระบบรากของพืชมากกว่าครับ
ครับผม ครับผม ครับ แล้วตอนนี้ได้ทำงานวิจัยอะไรอยู่บ้างครับ
ตอนนี้เราทำงานวิจัยในเรื่องของถุงห่อผลไม้เป็นหลัก ตอนนี้ของสำหรับโป้งนะครับ
อา
ก็จะมีถุงห่อทุเรียน
ครับผม
ถุงห่ออินทผลัม
อืม
อินทผลัม แล้วก็พวก เอ่อ ชมพู่แดง องุ่น คือเราพยายามจัดกลุ่มผลไม้เป็นกลุ่มผิวสีเขียว
อืม
เอ่อ เป็นคลอโรฟิลล์ ผิวสีเหลือง หรือผิวสีแดง อือฮึ เพราะว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยจะมี
อืม
เอ่อ รง รงควัตถุ Pigment ที่ผิวอะครับต่างกัน แล้วก็การตอบสนองต่อสี ต่อความร้อน อะไรพวกนี้ต่างกันครับ
อืม ครับ ขอบคุณมากครับ ทีนี้ผลงานวิจัย MagikGrowth นวัตกรรมถุงห่อทุเรียนนะครับ ได้ยินว่าเป็นที่สนใจกันมากเลยในกลุ่มชาวสวนทุเรียนนะครับ อยากให้ดอกเตอร์โป้งเนี่ยช่วยเล่าที่มานิดหนึ่งว่ามีส่วนช่วย
อ๋อ
เอ่อ เกษตรกรได้อย่างไรบ้างครับ
อืม ถุงห่อทุเรียนตัวเนี้ยครับ คือเป้าหมายหลักของการที่ ที่เราทำวิจัยเรื่องถุงห่อทุเรียนเนี่ย เพื่อลดการใช้สารเคมีเนาะ การใช้สารเคมีเนี่ยในทุ สวนทุเรียนเนี่ยจะใช้กันหนักค่อนข้างมาก ต เอ่อ เขา ปกติเวลาทุเรียนออกผลอะครับ เขาจะเริ่มฉีดสารเคมีตั้งแต่ติดลูกเลย ตั้งแต่ติดลูกแล้วก็เว้นระยะจนมัน เอ่อ เว้นระยะสักพักหนึ่ง แล้วก็ช่วงที่ทุเรียนติดผลเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ ร้อยสิบถึงร้อยสามสิบ วัน ช่วงนี้
อืม
เกษตรกรโดยทั่วไปเฉลี่ยจะใช้สารเคมีประมาณ สิบ สิบเอ็ด ครั้ง หรือ สิบสอง ครั้ง ในการฉีดสารเคมีในระยะเวลาชิ้นนี้นะครับ ช่วงที่ทุเรียนติดผลถึงตัดเก็บเกี่ยว การที่เรา การที่เขาใช้สารเคมีอะ ปัญหาของเขาคืออะไร ปัญหาของเขาคือหนอนเจาะผล แล้วก็ในเรื่องของเพลี้ย เพลี้ย เพลี้ยที่ เพลี้ยแป้งอะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับราดำ เวลาเราทานทุเรียนบางทีเราจะเห็นมี อ่า ดำ ๆ เกาะอยู่ที่ผิวทุเรียน เป็น ที่เป็นราดำอะครับ จริง ๆ มันไม่ได้อันตรายมากนะครับ <chuckles> จริง ๆ บางคนเขาบอกว่ามีราดำเกาะแล้วอร่อยด้วยซ้ำ
อืม
<chuckles> อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ
อืม
เออ แต่ก็ยัง
อื ม ๆ
ยัง ยัง มันก็ทำให้ดูผิวทุเรียนดูไม่สวย อะฮะ
อื
อีกปัญหาหนึ่งที่เกษตรกรจะพบคือในเรื่องของพวก
ม
เอ่อ กระรอก กระแตที่มากัด กัดกินกัดผิวอะครับ เราพบว่าถ้าเกิดสวน สวนสารเคมี หรือว่าสวนที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนี่ย จะไม่ค่อยมีมากนัก เว้นแต่ชายขอบชายป่า แต่ถ้าเกิดเป็นสวนที่ปลูกด้วยระบบออร์แกนิกอะฮะ ออร์แกนิกนี่เขาจะปลูกพืชหลายๆชนิดรวมๆกัน ปัญหาตรงนี้เยอะมาก อือฮึ
อืมอือ
การใช้ถุงห่อทุเรียนเนี่ย
ๆ ๆ
ก็เลยจะสามารถกัน เอ่อ ทั้ง เอ่อ ก็คือลด ลดการใช้สารเคมีดีกว่า แล้วก็ลดการเข้าทำลายของพวกสัตว์กัดแทะ เช่น กระรอก กระแต กระถิก หรือกระจ้อนอะไรที่เขาเรียกกันนะครับ ประมาณนั้นได้ครับ
อืม ๆ ๆ ๆ ครับ อืม ก็คือสามารถลดต้นทุนให้เกษตรกรได้ ในขณะเดียวกันก็คือได้ผลผลิตที่ดีขึ้น
ใช่ครับ เอ่อ คือในเรื่องของผลผลิต
อืม
เรื่องของคุณภาพผลผลิตอะครับ เอ่อ การใช้ถุงห่อทุเรียนเนี่ยก็สามารถทำให้ เอ่อ การ การห่อถุงปกติแล้วเนี่ย แสงที่มันผ่านทะลุเข้ามาที่ผิวผลไม้อะครับ มันจะเป็นการกระตุ้นการสร้างสารบางอย่างที่ผิวผลไม้ ถ้าในกรณีของทุเรียนครับ มีแนวโน้มว่าจะช่วยลดความหนาเปลือกลง
อื
อือฮึ เปลือกมันจะบาง
ม
จะบางลง แล้วก็ เอ่อ สีผิว สีผิวเขาจะสวย สีผิวเขาจะค่อนข้าง เอ่อ สะอาด เพราะว่ามันถูกห่อ มันไม่โดนแสง ยู วี ไม่โดนสภาพแวดล้อม มันจะไม่กร้านเหมือนกับผิวทุเรียนทั่วไปอะครับ
อืม
อือฮึ
ครับ
แล้วก็เนื้อของทุเรียนด้วย ถ้าลอง
อืม อือ
ต้องลองทานดู <chuckles> คือการ การวัดเนื้อเนี่ยมัน มันวัดคุณภาพยาก มันต้องเป็นการเทสต์มากกว่าครับ อะฮะ
อืม ๆจริงๆ
ถุงที่ห่อ
ครับ
เพราะว่าอย่างการตอบรับของเกษตรกรเนี่ย ล่าสุด ปีล่าสุดที่เราไปมาเนี่ย ปีหน้าเนี่ย เกษตรกรที่ใช้ถุงห่อครับ เขาจะ อาจจะต้องซื้อทุเรียนแพงนิดนึง <chuckles> คือเขาจะเพิ่มราคาทุเรียนขึ้นอีกนิดนึง
อื
อะฮะ เนื่องจากทุเรียนเป็นทุเรียนที่ดูแลเป็นพิเศษเนาะ
ม
อาจจะเป็น Premium Grade ของเขาอะครับ
ครับ ผม อื
จาก ร้อยสี่สิบ
ม ๆ ๆ ๆ
ก็อาจจะเป็น ร้อยหกสิบ หรือ ร้อยแปดสิบ อะไรประมาณนี้ครับ
อืม ๆ ครับ
เพราะว่ารสชาติจะดีกว่า
อืม แล้วตัวถุงนี้เขาสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ไหมครับ?
เออ ถุงเนี่ยจริงๆแล้วเราใช้กลับมาปีนี้เราทดลองเป็นปีที่สามแล้ว
อืม
อย่างน้อยก็สามปีใช้ได้ครับ
อืม ๆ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  ครับ
แต่ แต่อาจจะ อาจจะใช้มากกว่านี้ได้ก็แล้วแต่ ปกติเพราะว่าทุเรียนถุงทุเรียนมันไม่ได้มีการกระแทกอะไรมาก ก็คือห่อบนต้น แล้วก็แกะ
อืม
แล้วก็เก็บ เก็บนำกลับมาใช้ใหม่ หรือว่าถ้าเกิดในกรณีที่มีอาจจะมีสิ่งสกปรกอะไรเงี้ยครับ บางสวนอย่างสวนมะม่วงที่เราเคยทำเนี่ย เขาจะไปแช่คลอร็อกอ่อนๆ ฆ่าเชื้อ เพื่อความมั่นใจของเขาก็ได้ครับ
อืม อื ม ครับ แล้วก็เก็บไว้สำหรับฤดูกาลหน้า
สามารถทำได้ ใช่ครับ สามารถใช้ได้ครับ
อืม อืม โอเคครับ ทีนี้นอกจากทุเรียนแล้วนะครับ ตัว MagikGrowth เนี่ยใช้กับผลไม้ชนิดอื่น หรือใช้ทำอะไรอย่างอื่นได้อีกไหมครับ?
ก็อย่างที่ อย่างที่แจ้งในเรื่องของถุงปลูก ถุงปลูกตัวเนี้ยที่เราสามารถใช้ Magik Growth ช่วยในเรื่องของ อ่า การปลูกพืช คือถ้าเกิด อ่า ไปที่พืชบนดาดฟ้าแล้วกัน ขอยกตัวอย่าง อย่างเช่นที่ดึก ตึกเซ็นทรัล เซ็นทรัลวันนะฮะ อนุสาวรีย์
อืม
ที่นั่นก็จะมีแปลงบนดาดฟ้า เราเอาถุงของ Magik Growth ตัวเนี้ยไปใช้ข้างบนนั้น ซึ่งถุงตัวเนี้ยมันจะช่วย เนื่องจากบนดาดฟ้าความร้อนมันสูงเนาะ อากาศมันร้อน ถุงตัวเนี้ยมันจะช่วยระบายความ ความร้อนในดินได้ค่อนข้างดี อากาศผ่านเข้าออกได้อะฮะ
อืม
เขาก็เลยไปปลูกบนดาดฟ้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถุงมันมีสี สีส้ม สีแดง ซึ่ง เอ่อเอ่อ
อืม
เหมือนกับว่าผู้บริโภคที่ขึ้นไปซื้อของบนดาดฟ้าซื้อผักเนี่ย เขาก็จะซื้อไปทั้งถุงเลย เขาว่าสีมันสวยดี
อืม
แต่จริงๆแล้วเราต้องการให้
อืมอือ ๆ ๆ
<chuckles> ต้องการให้ผักมันโตได้ดีอะฮะ อะฮะ บนดาดฟ้า
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นแปลงใหญ่ๆ
ครับ
อย่างเช่นแปลงของ เอ่อ เกษตรกรที่เป็นบริษัทเมล็ดพันธุ์ เขาเอาถุง Magik Growth ตัวเนี้ยไปปลูกมะเขือเทศอะครับ เปรียบเทียบกับที่เขาปลูกลงดิน ถุงเราสามารถให้ผลผลิตได้เยอะกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อือฮึ อันนี้คือเมล็ดพันธุ์นะฮะ
อืมอือๆ
แต่เราเทียบกับลงดินด้วย ซึ่งเวลาถ้าเกิด เอ่อ ปลูกพืชลงดินนะครับ ปริมาณรากจะแผ่ขยายได้กว้างมาก อะฮะ แต่ถ้าเกิดปลูกในถุงเนี่ย รากมันถูกจำกัด จำกัดก็จริง แต่ว่าเขาสามารถ อ่า ดูแลการ control ได้ดีกว่า อะฮะ เขาก็เลยเกษตรกรก็ปลูกไปเป็นหลายไร่แล้วครับ
อืม
เป็นหลักสิบไร่แล้วครับ อือฮึ
อืม ๆ ครับ ก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ย การที่รากพืชมีอิสระมากเกินไปเนี่ย อาจจะไม่ใช่ผลดีก็ได้
<chuckles> อันนี้ต้อง อันนี้อาจารย์อาจารย์
ใช่ไหม
อาจารย์ตอบได้ดีกว่าผม <chuckles> ครับ
<chuckles> อืมๆ
อือฮึ
ครับ อ๋อ แล้วสมมุติว่าเราใช้ในดินเนี่ยครับ เวลายกขึ้นมาเนี่ย เรา เราจะนำกลับมาใช้ใหม่ได้ไหมครับ หรือว่ามันก็คือต้องต้องไปพร้อมต้น
เอ่อถ้าใน ถ้าในบริษัทเมล็ดพันธุ์อะครับ เขาปลูก เอ่อ มะเขือเทศจบไปแล้วรอบหนึ่ง มะเขือเทศเนี่ยปลูกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปด เดือน แล้วก็สามารถใช้มาปลูกเมลอนต่อได้อีก
อืม
สามเดือน
อืม
ก็คือใช้ได้ประมาณปีหนึ่งอะครับ
อืม
อะฮะ
ครับผม ๆ
ปลูกในดินครับ
อ๋อ ครับ ขอบคุณมากนะครับ ทีนี้เนี่ย เอ่อ ในระหว่างทำวิจัยนะครับ ได้พบปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้างครับ แล้วก็แก้ปัญหาอย่างไร
อืม ถ้าปัญหาของในเรื่องของทุเรียนเนี่ย อุปสรรคก็คือว่า เอ่อ เวลาทุเรียนออกดอกอะครับ แต่ละต้นเหมือนกับว่า ถึงแม้จังหวัดเดียวกัน จังหวัดระยองเหมือนกันเนี่ยแหละ
อืม
แต่แต่ละอำเภอเนี่ย จังหวะการออกดอกของผลเนี่ยไม่เหมือนกัน บางทีมีการฝนตก
อืม
<chuckles> ทำให้ผลมันออกดอกเป็น ปกติเราจะตัดเหมือนกับว่า ส เรากะว่าปีหนึ่งเราจะมีทุเรียนรุ่นเดียว แต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ฝนตกบ่อยมาก ทำให้ทุเรียนมันกระจายเป็น สาม รุ่น ซึ่งในงานวิจัยของเราอะ
อื ม
พอทุเรียนมันกระจายสามรุ่นเสร็จปั๊บเนี่ยเวลาการทำวิจัยมันเลยจะลำบากเพราะว่าเราห่อลูกนี้กับห่อลูกนี้มันจะสุกไม่พร้อมกัน
อื
ทำให้ต้องต้อง
ม ๆ ๆ
ไปไปมามากับทางระยองเนี่ยบ่อยมากแล้วแต่ละส่วนก็จังหวะการเก็บผลผลิตก็ไม่เท่ากันนะฮะก็คืออันนั้นเป็นตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็คือเกษตรกรบางท่านยังไม่อ่าเขายังไม่ค่อยคุ้นเคยกับการระบบการทำวิจัยบางทีเราขอเก็บผลอย่างเงี้ยครับเอ่อเขาก็จะไม่ได้เอ่อใส่ใจมากนักข้อมูลบางทีเราขอไปเขาก็ไม่ได้ทำเหมือนกับว่าอาจจะรีบหรือว่ามีธุระอย่างอื่นนะฮะทำให้เขาเก็บผลให้เราได้ไม่ทันตามกำหนดนะฮะ
อื ม อืม อืม อ๋อ
ก็มีบ้างเหมือนกันครับ
อ๋อแต่ก็คือ เหมือนเป็นความร่วมมือของทั้งเกษตรกร แล้วก็ของทั้งทีมวิจัย ใช่ไหมครับ คือเขาก็ต้องเก็บข้อมูลบางส่วนให้
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ใช่ครับมีบางส่วนให้แล้วเราก็ซื้อผลผลิตกลับมาทำการทดสอบที่แลบที่เราจะส่งไปทดสอบที่เอ่อเกษตรกำแพงแสน
อืม
Post Harvest ที่นั่นแล้วก็จะมี lab ของลาดกระบังที่จะทดสอบผลทุเรียนให้เราด้วยครับ
อืม อืม ครับ ขอบคุณครับ แล้วก็สมมุตินะครับว่ามีผู้ฟังเนี่ยเริ่มสนใจแล้ว ผลิตภัณฑ์ Magik Growth เนี่ย เอ่อ สามารถหาซื้อได้ที่ไหนครับ หรือว่าสอบถามข้อมูลได้ที่ไหน?
อ๋อตอนนี้ที่อัดข้อมูลตัวเบอร์โทรศัพท์หรือว่าบริษัทน่าจะอยู่ที่เว็บไซต์สวทชเนาะแต่ว่าคือมีผู้รับถ่ายทอดเทคโนโลยีจากทางสวทชไปเรียบร้อยแล้วฮะ
อา
แล้วก็เขากำลังผลิตจำหน่ายอยู่สามารถติดต่อไปที่บริษัทเข้าใจว่าเป็นบริษัท
ครับผม
V เอ่อเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัทสาลี่คัลเลอร์ฮะ We are Friends อ่าฮะ
อื
เอ่อ
ม ๆ ๆ ๆ
เบอร์โทรศัพท์ <chuckles> เดี๋ยวต้องเอ่อเบอร์โทรศัพท์นี่รบกวนดูในเว็บไซต์ได้ไหมเดี๋ยวหาให้ก็ได้หรือยังไงสามารถแจ้งได้ไหมครับหรือว่าดูในเว็บไซต์ดีกว่าไหมฮะ
หรือ ไปดูในเว็บไซต์ก็ได้ครับ
ได้โอเค
นะครับ อ๋อ แล้วก็ทีนี้ในอนาคตนะครับ เอ่อ ทางทีมวิจัยเนี่ยคิดว่าจะมีการพัฒนาต่อยอดในโครงการนี้อย่างไรได้บ้างไหมครับ?
คือณปัจจุบันเราคิดว่าเราจะพยายามทดสอบสามจุดใหญ่ๆจุดแรกคือเราต้องการให้เกษตรกรนะครับนำไปใช้ให้ได้กว้างๆ
อือฮึ
เพราะว่าตอนนี้เราก็ทดสอบในกลุ่มเกษตรกรบางกลุ่มเนาะอย่างอย่างโป้งทำที่กลุ่มที่ระยองกลุ่มที่นราธิวาสแล้วก็จะมีที่ศรีสะเกษชุมพรแต่ว่าจริงๆทุเรียนเราปลูกกันหลายจังหวัดนะฮะเลยอยากจะจะขอทางรัฐบาลช่วยสนับสนุนในเรื่องของการให้ทุนวิจัยเพื่อกระจายการใช้งานถุงห่อทุเรียนเพื่อลดการใช้สารเคมีเพราะว่าอย่างสารเคมีที่ใช้นะครับเฉพาะในเรื่องดูแลผลเนี่ยช่วงดูแลผลเนี่ยจะสามารถลดไปได้ครึ่งหนึ่งเลยหลังจากการใช้ถุงห่อ
อื ม อื
ซึ่ง
ม
มันก็ถ้าดูเป็นมูลค่าเงินอาจจะไม่มาก แต่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของเกษตรกร ความอันตราย ความเสี่ยงในเรื่องของการใช้สารเคมี แล้วก็
อืม
เอาเวลาที่ฉีดสารเคมีไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมสำหรับเกษตรกร
อืม ๆ
ป้องว่าตัวนั้นน่ะน่าจะช่วยให้เกษตรกรเนี่ย เอ่อ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
อื
อือฮึ
ม ๆ ๆ ๆ ครับ แล้วก็จาก feedback ที่ได้ เอ่อ เกษตรกรที่ได้ทดลองใช้ดูมานะครับ นี่ขอแอบถามนิดหนึ่งว่า
อือฮึ
มีข้อเสียอะไรไหม หรือมีใครบ่น
อา
เรื่อง
มี
อะไรหรือเปล่า?
มีการบ่นในเรื่องของขนาดนิดหนึ่งครับ เพราะว่ารือเรา
อ๋อ ขนาดถุงครับ
ขนาดถุง เพราะว่าเราตัดขนาดค่อนข้างใหญ่
อืม
คือเราทำวิจัยเราก็ต้องเผื่อ เผื่อไว้
อา
<chuckles> ต้องตัดใหญ่ขนาด เจ็ด กิโลได้เลยอะครับ ทุเรียน
อื
อะฮะ แต่ถุงที่ระยอง
ม
ทุเรียนระยองส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ สามโลครึ่ง
อ๋อ
ไม่เกินเนาะ ราว ๆนั้น สี่ โล อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยอาจต้องปรับขนาดถุง
อืมๆๆ
แล้วก็ตอนนี้หลัง
อืม
ๆ หลังจากที่บริษัทเริ่มจำหน่ายเนี่ย เขาก็มีการบ่นเรื่องราคานิดหนึ่ง แต่ผมว่าในเรื่องของราคาเนี่ย เนื่องจากมันใช้ซ้ำได้หลายปีนะ คือบางทีเกษตรกรอาจจะ เอ่อ มี mindset ว่าต้นทุนเท่าไร แต่จริง ๆ เขาไม่ได้ดูว่าแต่ละปีเขาใช้ เขาใช้สารเคมีไปเท่าไร แล้วก็ต้นทุนของถุงจริง ๆต่อปีอะ
อืม ๆ
มันจะอยู่ที่ไม่ถึง
ครับ
สิบ บาทอะครับ อือฮึ
อืม อื
แต่รู้สึกตอนนี้บริษัทจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ
อ ๆ ๆ ๆๆ
สามสิบ กว่าบาท อะฮะ
อืม
อือฮึ
ก็คือถ้าเกิดถุงแพงมาก เราก็ต้องเก็บรักษาดี ๆ เพื่อให้ใช้งานได้หลาย ๆปี
ใช่ ๆ ๆ อะฮะ ก็คือต้อง
ครับ
มันเป็นการ คือถึงว่าเป็นการลด ลด ลดขยะเนาะ แล้วก็สามารถใช้งานได้บ่อย
อืม
ถ้าเกิดเราสามารถเก็บได้ดี
อืม
ต้นทุนต่อปีมันก็จะน่าจะลดลง สมมุติใช้ได้ สี่ครั้งเงี้ยก็เหลือครั้งละประมาณแค่
อืม
แปด บาทต่อปี อะฮะ
ครับผมๆอืม
ครับประมาณนั้นครับ
ครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ดอกเตอร์โป้งมากเลยที่ให้โอกาสมาให้ความรู้ แล้วก็ความเข้าใจเรื่องงานวิจัยนวัตกรรมถุงห่อผลไม้นะครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ส่งเสริมให้การเกษตรไทยเนี่ยเจริญเติบโตได้ทางเศรษฐกิจ เอ่อ อย่างยั่งยืนตามหลัก บี ซี จี Economy Model นะครับ ขอบคุณมากครับ ดอกเตอร์โป้ง
สวัสดีครับ
ครับ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรายการ Podcast Sci เข้าหู โดยนิตยสารสาระวิทย์ สวทช ครับ แล้วกลับมาพบกับสาระความรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่น่าสนใจในตอนหน้านะครับ สำหรับตอนนี้ผมทัพพงศ์ตุลยานนท์นะครับ แล้วก็ดอกเตอร์โป้ง ณัฐภพสุวรรณเมฆ ต้องขอลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการ Sci เข้าหูได้ทุกวันอังคารทาง NASDA Podcast และแฟนเพจนิตยสารสารวิทย์